แตะลอดดาก เพจวาไรตี้กีฬาที่ทั้งมันทั้งฮาในเพจเดียวกัน ไปสักทีเหอะ ฟอร์ลันชี้ หากฟันเกาไร้ถ้วยแชมป์เตรียมบอกลาผีได้เลยดิเอโก้ฟอร์ลันอดีตดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยเชื่อว่าตอนนี้ตำแหน่งกุนซือใหญ่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดของหลุยส์ฟันเกากำลังอยู่ในช่วงนับถอยหลัง ซึ่งมีแต่ trophy แชมป์เท่านั้นที่จะช่วยให้เขาอยู่เป็นหัวเรือใหญ่ของทีมออกไปในอนาคต โดยกุนซือชาวดัตช์เพิ่งพาทีมตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกมาหมาดๆซึ่งทางฟอร์ลันเชื่อว่าตอนนี้โค้ชชาวดัตช์จำเป็นต้องคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้เท่านั้น หากยังมีโอกาสคุมทีมในฤดูกาลหน้า หลุยส์ฟันเกาจำเป็นต้องคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ในฤดูกาลนี้ การคว้าแชมป์ FA คัพอาจซื้อเวลาให้เขาได้หน่อยนึง ยูโรปาลีกก็ได้ แต่หากยูไนเต็ดคว้าแชมป์ทั้งสองรายการนี้ได้ พวกเขาก็คงจะยังมีความกดดันในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลหน้าอยู่ดี คู่แข่งภายในลีกทำคะแนนตกหายกันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเมื่อมองจากการที่ยูไนเต็ดอยู่ในอันดับที่ 4 ในตอนนี้ทำให้พวกเขามีโอกาสเยี่ยมในการคว้าแชมป์สมัยที่ 21 เลยนะ ถ้าฮาช่วยกันไลค์ ถ้ามันสะใจช่วยกันแชร์ เป็นขวัญกำลังใจแก่ทีมงานแตะลอดดากกันด้วยนะครับ